ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วย วันนี้เราอยู่กับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่งกับวันนี้น้องบอมบี้ไม่รู้ด้วยว่าจะเล่นตัวอะไรดี ใช่น้องบอมบี้ไม่รู้ ซึ่งเราก็อยากจะเล่นตัวใหม่ๆบ้าง ซึ่งเราก็มีให้เลือกหลายตัวเลย แต่น้องบอมบี้ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรดีอะนะ อืมว่าแต่ตัวนี้คือตัวอะไร ไม่รู้จักใช่เราไม่รู้จัก เฮ้ยเทงั้นเหรอเนี่ย แล้วเนี่ยมันคือทูเลนไข่วะ ใช่น้องบอมบี้ไม่รู้จักสักตัว เฮ้ย เอาเข้าไม่ได้ หรือไอตัวนี้ตัวตุ้ยนุ้ยไม่ไม่ได้ อ่ะ ซึ่งน้องบอมบี้ก็เล่นไม่เป็นแต่ก็อยากเล่นตัวใหม่ๆนะ แต่ดูด้วยว่าจะไม่ชนะ งั้นวันนี้เราจะกลับมาอีกครั้งกับอาเลนที่เราไม่ได้เล่นโคตรจะนานเลยทุกคน แล้วก็มาดูกันว่าครั้งนี้เราจะชนะหรือเปล่า โดยการเราจะใช้ที่แบบ เอฟ ซี บอกเรามานะ ว่าให้ใช้ skill ไหน skill นั้นอ่าอะไรนะเขาเรียกว่า skill ไหนไหน ที่แบบให้ซื้อของอย่างเงี้ยน้องอาวี่ก็จะเอาของมาใส่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ โอเคทุกคนงั้นไปเจอกันเลย กลับมาแล้ว ตอนแรกน้องมัมบี้นั้นก็จะซื้ออันนี้เลย และอย่างแรกนั่นก็คือเราจะซื้อรองเท้าก่อน น่าจะดีก่อนนะ และเราก็จะเข้าไปเพื่อที่จะฟาร์มป่า เอ๊ะเราก็จะเอา buff ฟ้าออกมา ใช่ เราจะต้องไปเอา buff ฟ้า เราจะฆ่า buff ฟ้า แล้วน้องมัมบี้ก็จะทำแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไมอะนะ แต่ก็จะชอบทำ นี่ไง buff ฟ้ามาแล้ว ถ้าเกิดว่า lag ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เฮ้ย มันมีอาเลนด้านซ้ายด้วยทุกคน อาเลนด้านซ้าย เราว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกันดีกว่ากับอาเลนด้านซ้าย มันน่าจะกำลังฆ่า มันกำลังจะฆ่า creep อย่างมาวัน แต่ตอนนี้เหมือนว่าแวน แวนจะไปแล้ว ตอนนี้น้องมัมบี้ก็ อ้าว เพื่อน มันล้าหรือเปล่าทุกคน น้องมัมบี้ก็ยังดูไม่เป็นเลยนะ อ้าว กากกากมันถอย ความจริงมันไม่ได้กากหรอก เขาเรียกว่าฉลาดนะ เขาเรียกว่าหนีเอาตัวรอด แต่เพื่อนน่าจะตามไปทำไม ฆ่า creep กันก่อน อย่าเพิ่งตามมันไปเลย หลังจากนั้นก็ไปเอาเลือดกันดีกว่าทุกคน เลือด เอาเลือด เอาเลือด เหลืออีกแค่หกสิบบาทเราจะซื้อรองเท้าแดงได้แล้ว ซึ่งมันมีไว้ทำอะไร อ๋อ ความเร็วโจมตี หลังจากนั้นเราก็จะไปฆ่าพวกป่าต่อนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้ซานิดก็ตาม น้องบอบบี้จะเรียกมันว่าซานิดนะ แต่ว่าคือน้องบอบบี้ก็จะเป็นคนที่แปลกประหลาดหน่อย ตั้งชื่อให้มันเอง อย่างเช่นซานิดก็กลายเป็นซานิด แล้วก็ต่อไปเราซื้อดะความแรงคีเลย โอเคทุกคน เหมือนข้างหน้าจะมีโจ๊กเกอร์ไอตัวนี้โหดอยู่นะ เราควรไปสู้ไหม สะอืม เฮ้ย เฮ้ย เรา เราสู้ได้อยู่เฮ้ยอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี อย่างนี้อย่างนี้อึ่งตาย ก็ยังโชคดีนะทุกคนน้องบอบบี้กด skill มั่วไม่เกี่ยวอะไรกับความโหดหรอก โอ้แต่ตอนนี้เรากำลังจะตาย โอ้โอ้โหอะอาเลนกับอ่าบัตเตอร์ไฟ I am butterfly โอ้เพลงนี้ มันติดหูน้องบอบบี้มากๆเลย แต่ตอนนี้เรากำลังจะตุยแล้ว ซานิดนายไปด้านซ้ายสิ โง่หรือเปล่าด้านซ้ายน่ะ ใช่แวน แวนไปเปิดก่อนเลย เหมือนว่าซานิกำลังฟาร์มป่าอยู่เร็วๆฟาร์มเร็วๆฟาร์มฟาร์ม ซึ่งเราจะไม่ล้านะทุกคนด้วยความที่เรานั้นเป็นผู้ดีสีสง่าม แต่ถ้ามันล้าเราเมื่อไหร่แล้วก็เจอกันแน่ ทุกคนข้างหน้าอย่าเล่น อุ้ยลงไปไม่ได้นี่หว่า เอาแวน อย่าเพิ่งฆ่าสินายไม่ใช่ป่านะ เราจะมารอให้ รอให้ อืมอืมช่วยกันฆ่า ช่วยกันฆ่า ช่วยกันฆ่ามันจะได้ไวไว ซิงสวย และเราก็เป็นคนจัดการ <laughs> ทำไมเราเป็นคนชั่วแบบนี้ ตอนแรกกะว่าจะเป็นคนดี แต่ข้างหน้า ข้างหน้าด้วยความที่มีอเลน ซิง อุ้ยมันกำลังมันจะฆ่าเรา ต้องมีเกียรติ skill นี้ skill ที่สามของอเลนมากเลย skill ulti อะคือมันจะชอบแบบเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยอะเวลาที่เรากด skill ใส่ โดยเฉพาะอาเลนมันเหมือนจะเป็นการแก้ทางซานิสที่แบบกด skill แรกมาก ซึ่งน้องบีเกลียดใช่เกลียด อ้าวเพื่อนตาย ช่วยด้วย เพื่อนตายแล้ว แวนโง่จริง โอเคทุกคนเราต้องหนีไปก่อน เพราะว่าตอนนี้อะไรนะไอ้ข้างหน้าน่ะมันชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน เราก็ต้องจดจำชื่อสักหน่อย ไอ้ตัวแรกตัวนี้ชื่อควินเลน แล้วก็มากางกะ มันอ่านยังไงอะมากางกะมังกะโอ้โหชื่ออ่านยากเรียกมันโจ๊กเกอร์แล้วยัง หนีไปหนีไปรู้แล้วนะนายนั่นแหละเข้าไปตาย เฮ้ยทุกคนเหมือนว่าด้านขวามือจะมีอะไรสักอย่างออกมา ที่รู้คือตรงนี้ใช่ เราเห็นละ ช่างมันน้องบอบบี้ไม่แคร์ I don't care ซิงซิงบอกเลยว่าตอนนี้เล่นอย่างมันมากเลยทุกคนซึ่งอันนี้น้องบอบบี้เล่นในโหมดปกตินะ มันก็อาจจะเล่นนานหน่อยเพราะปกติมันจะตึงกว่า ตึงกว่าโหมดอื่นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม เพราะแบบ คนเขาก็คงจะกลัว rank ตก เอ้าอเลนได้นะอเลนไอซานิมึงไม่ไปด้านซ้ายอะทำไมนายไม่ไปด้านซ้าย นายเป็นป่านะทำไมนายไม่ฆ่า ไอตัวนั้นอ่า แล้วมันก็จะแย่งเรา เห็นด้านซ้ายไหม อ้าว ไม่ฆ่าอีก โอเคทุกคนเราได้เวลาที่จะจัดการป้อมเมาอเลนมาอเลนบะเราขอไปแบบฟื้นฟูเลือดก่อนได้ไหม น้องบิงว่าเราไม่ควรมาเลนตรงเนี้ย ไอซานิดเล่นโง่เกินไป เราไม่อยากเล่นด้วย หรือเป็นน้องบอบบี้ที่เล่นโง่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ข้างหน้า เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น ซิง เฮ้ย ออกมาอีกตัวแล้ว มันออกมาอีกตัว ตัวอะไรไม่รู้ฆ่าไปก่อน อีกตัว โอ้ย แหลกไม่รอด โคตรแหลก อย่านะ อย่ามีใครมาส่งอะไรตอนนี้นะ อย่าอย่าอย่าโอ้ทุกคนตอนนี้แหลกมาก กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว กลับมาเป็น กลับไปแล้วอ้าวโอ้อันนั้นมันชื่ออะไรนะ น้องบีลืมอีกละ มันชื่ออะไร ควินเลควินวินอะไรวะ ควิเลน ใช่ ควิเลน อ้า อู้จะตาย โอ้ควีเลนตายแล้วทุกคน แต่ไออาเลนนี่แหละตัวดีเลยมันชอบแบบมาฆ่าเราตอนทีเผลอ เออเออเออมันฆ่าเราอีกแล้วน้องบีคิดว่าตอนนี้เราคงจะแพ้ แต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรทุกคน เราจะได้มีคอนเทนต์ การแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ แต่เป็นการเพิ่มคอนเทนต์ให้เรา อุ้ยคำคมบาดใจ มันก็ไม่ใช่คำคมนี่หว่า ดูเหมือนข้างหน้าจะมีแวนมาแล้ว มันพยายามที่จะตีป้อมเรา แต่น้องบีไม่กลัว เฮ้อแล้วไปด้านซ้ายอีกอะเวลาไปทำไมไปเป็นโม เอ้ย ไม่โดน ใครบอกให้ตี นี่ได้แล้ว ซะซะอย่าออกมานะ โอ้ยหนีไปได้อีกละ อุ้ย จะตายอามาได้น้องบีกำลังจะตาย ช่วยน้องบีด้วย แต่เลือดเราก็เท่าเท่ากันนะ เราวัดกันเป็นตัวตัวกันเลยดีกว่า ซะซะรีบฆ่ารีบฆ่าสวย เราไม่กลัว I don't care ทุกคน ตอนนี้เราได้ดาบครีมมาแล้ว บอกเลยว่าเราจะโหดขึ้นเหมือนเดิม สิ่งต่อไปที่น้องบัมบี้ต้องการนั่นก็คือน้องบัมบี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรนะ ถ้าได้อะไรก็เอาไปเถอะ ซานิสกากคือมันไม่ฆ่า มันจะเอาแต่ป่า แต่ก็ต้องขอบคุณซานิสเป็นอย่างมาก เฮ้อ ต้องขอโทษซานิสเป็นอย่างมากกันด้วย ตอนนี้เราต้องหนีแล้วซานิสนายกากเกินไปอ่ะ นายไม่รู้หรอว่านายควรจะฆ่าบัตเตอร์ฟลาย แต่นายโง่ไง เออผม เออ น้องบี้ไม่อยากให้ซานิสมันเป็นตัวนี้เลยอะใครมันเล่นซานิสวะ โอ้ อืม I am butterfly เฮ้ย ไม่ น้องบี้ก็ต้องจะตาย เอา เนี่ย แล้วซานิก็ลาดคิวน้องบี้อีกอู้ ซานิของเรามันชื่ออะไร ชื่อนักกาทอง อะไร ชื่ออะไรของมัน เพิ่มเลือดใหม่ทุกคน เพิ่มเลือดใหม่ ตอนนี้เราต้องระวังเฉพาะอาเรนนะทุกคน ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบพยายามตีป้อมเราเหลือเกิน รู้เหมือนว่าด้านซ้ายมันคือมันไปเป็นหมู่อะคือควรจะไปตรงกลางด้วย เห็นไหม ตรงกลางมีใคร ใช่ มีมังงังอะมันชื่ออะไรทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกที มังงังอะ ซิงซิงซิงอืมได้แล้ว ได้ไปกลายเป็นตกเป็นเหยื่อของฉันกันแล้วล่ะสิ อุ้ยเลือดมันเยอะทุกคน ดูเหมือนว่าจะกำลังจะมีตัวเผือกไม่มี โอเค เราซื้อนี่มาเลย พลังชีวิตอะไรสักอย่าง อืมไอ้นี่ตีเรา ตีเราเหรอ ตีเราเหรอ อืม ตาย เอามานามาอีก แล้วข้างหน้า โอเค จัดการมาเป็นเลย นี่จัดการจัดการ มันเขาเรียกว่าจะต้องแบ่งหมู่เอ้ย โอ้ ใช่ เพื่อนเรา เพื่อนเรา แบ่งแบ่งหมู่ อือ อุ้ยว่า อะไร ยังไม่ได้เข้าป้อมเลยแล้วกด skill ตอนไหนดูเหมือนว่าบัตเตอร์ไฟจะอยู่ข้างหน้า แต่บัตเตอร์ไฟกำลังดักเราอยู่ เฮ้พอมาก็มากันเป็นหมู่อะด้านซ้ายนะ you know you เห็นไหม เฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้น้องบีจะเริ่มท้อใจกับ อาซานิแล้ว น่าลัดลัดใช่ รู้ลัดโอเค คนดี ไม่ลัด เราจะไม่นับคริกซี่นะน้องบีก็พอรู้ชื่อตัวบางตัวบ้าง ไปฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย เดี๋ยวน้องบีฆ่า creep ให้ เอ๊ฆ่ามันเลย สวยมากเลย ใครนะ ซานิใช่ เชื่อไหมอ่ะลัดลัดลัดไม่ลัดใช่ไหมอ้าว มันลัดเรา โอ้ยนิสัยไม่ดีจริงๆ เฮ้ย อืมไอตัวโจ๊กเกอร์นี่หว่า เอ้ย มันลุ่ม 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 โอ้ อ้าว ไม่ช่วยล่ะเค้กซี่ ไม่เป็นไรทุกคน เราต้องทำจิตใจให้สงบสุขนะ ตอนนี้เราฆ่าไปได้สี่คิวแล้วทุกคนถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็จะมีเทลที่ฆ่าไปได้ห้าตัวแล้ว แต่เราก็ตายไปหนึ่งรอบ ใช่ ตายไปหนึ่งรอบ มาดูกันว่าซานิสมันออกของอะไรบ้าง โอ้โห ซานิสออกของได้ อาจจะกำลังออกทุกคน มันก็ไม่ได้แย่ แต่แค่ฝั่งนู้นเขาก็ไม่มีซานิสโอเค ก็ถือว่าดีอยู่ แต่น้องบีกำลังจะได้ไปเกิดใหม่แล้ว คือมันมา มันชอบมาทางเลนซ้าย โอเค ไม่เป็นไร เราจะไปทางเลนขวา ด้วยความคิดวิเคราะห์แยกแยะของน้องบอบบี้ ก็คือถ้าเราไปทางเลนขวา มันจะไม่มีใคร เพราะเขาไปทางเลนซ้ายกันหมด โดยเฉพาะแวนปกติมันจะต้องมาเลนขวา แต่ดูมาเหมือนว่าตอนนี้จะมีบัตเตอร์ไฟออกมา ทำให้เราต้องระวังตัวเป็นอย่างยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะไปจัดการพวกไอครีปแดงๆก่อน ซึ่งเราก็จะลัดเลาะทางของพุ่มไม้ออกไป นี่คือ ไอ คิว สามร้อย ไอ คิว ทุกคนจะต้องจดจำและนำไปใช้ ชิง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  สวยขึ้นมาเลย ไป ไป go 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 เอ้ย ตีป้อมกัน สวย ตีป้อม เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ให้ หู creep โคตรตึง สวยงาม ฮ่าบัตเตอร์ไฟมาแล้ว อืม เป็นไงล่ะ บัตเตอร์ไฟ อุ้ย เอ้ย อ้าว ตายเฉย อืมเกินปุยมุยน้องบอบบี้ก็ไม่ได้โหดนะ ไม่ได้โหดแต่ปากเก่งมากอ้ายช่วยด้วยน้องบอบบี้ น้องบอบบี้ น้องบอบบี้เกมค้าง <coughs> กรี๊ดจนไม่มีแรงที่จะกรี๊ดแล้ว แต่ตอนนี้ทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อยดี ตอนนี้แค่เหลือเคลียร์ creep เฮ้ยเฮ้ยอเลนมันมาทางซ้ายทุกคน ไม่เป็นไร ให้แวนจัดการ เดี๋ยวเรานั้นจะไปทางขวา เอ๊ะ มันชอบมาเป็นหมู่อะแล้วตามเรามาทำไมนายตามเรามาทำไม ทำไม โอเค ทุกคนข้างหน้าเท่านั้น เอาไปผิดทางแต่ไม่เป็นไรทุกคนละอ้อมละอ้อม จากนั้นก็เคลียร์ตัวนี้ก่อน โอเค ซึ่งน้องมี่ก็อาจจะเสียงไม่ค่อยจะแบบเยอะมากนะทุกคน พอดีว่าอยู่ที่ห้องเรียนอาจจะกรี๊ดเยอะไปหน่อย เอ้ยใช่ไหมอ้าไม่รอด นี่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  นี่โอ้ตาย ไม่ไหวทุกคน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เกิดใหม่ เกิดใหม่แล้วอาเลนมันตีป้อมล้าได้นะอาเลนลาไป อยากตายเกมนี้ โอ้ย ทำไมอาเลนมันดูโหดนะ แต่ความจริงมันไม่ได้โหดเลย ใช่ ความจริงมันโหดอยู่ แต่ก็ไม่ชอบเลยที่มันตั้งชื่ออะไรเนี่ย สวยอาเลนตายบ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 ายทำไมเราเป็นคนแบบนี้ ตอนนี้เราต้องไป เฮ้ย ตรงกลางทุกคนเฮ้ย อีแก่นั่นมาแล้ว ไม่ใช่อีแก่สิ มันคือ Slayer Dark Slayer เฮ้ย อืม ตาย ไม่ ไม่นะ อืม น้องบี้จะตายให้กับตัวนี้ไม่ได้ โอ้ my lord ต่อไปทุกคนน้องบัมบี้ก็จะซื้อเฮ้ยน้องบัมบี้ลืมเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ซื้อตั้งแต่แรก โอ้โห ลืม ตอนนี้เรายี่สิบ versus ยี่สิบสอง ตายหมดใช่ แล้วใครเป็นคนที่จะพานำลาพาเราไปตายละนาย เฮ้ย ตอนนี้ความหวัง ความหวังอยู่ที่คลิป แล้วไอ้นี่มันทำไมมัน มันไม่ มันไม่ไปป้อมเราเลย เฮ้ย นายจะยอมแพ้เหรอ ไม่มีทาง ทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะแพ้นะ โอ้ ตีมัน ไม่ เราแพ้แล้ว ความพ่ายแพ้มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง และสำหรับคลิปนี้น้องมัมมี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมัมมี่กันด้วย คนอื่นเอาคลิปที่แบบชนะมาลงใช่ไหม ส่วนน้องมัมมี่โน และสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย และตอนนี้ก็เกมค้างไปที่เรียบร้อย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะ และน้องมัมมี่จะพูด พูดซ้ำทำไมวะ ใช่ทุกคนน้องมัมมี่ rank Gold แล้วบอกเลยว่าตึงจัดๆ ไม่ มันก็ไม่ได้ตึงเลย เล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ เพื่อน rank โหดเกินไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถึงแม้จะแพ้แต่ว่าคราวหน้าเรามาแก้ตัว โดยเฉพาะซานิของเรา